วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกัปตัน channel นะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่น เกม ROV นะฮะ เดี๋ยว ไปกันเลยนะครับผม
แต่แม่ว่าจะกินเบียร์
รอแป๊บนึงครับเน็ตเพื่อนอาจจะไม่ดีนะกำลังดาวน์โหลดอยู่ วันนี้ทีมเราก็จะมี Krixi นะฮะแล้วก็มี เทลนะฮะ แล้วก็มีฟีนิกซ์มีสลินนะฮะ โอ้โหไม่มีแท้งเลยนะ ทีมเนี้ย ไปดูกันว่าทีม ไม่มีแท้งมันจะชนะได้หรือเปล่า รอแป๊บหนึ่งครับ
เรายังไม่เป็นฟัน
เน็ตเพื่อนจะช้าไปไหนเนี่ย เกมเริ่มกันแล้วนะครับ มากันแล้วนะฮะวันนี้ก็มาในคิตตี้อะกิฟซี่นะฮะ กิฟซี่นี่จะขึ้นไปเลนกลาง ไปกันเลยนะ ต้องดูเพื่อนกันว่าใครฟาร์มมั่ง เอามาช่วงนี้ก็ตีคลิปเก็บเงินออกของก่อนนะครับ มีเทลมาตัวหนึ่งฮะตรงกลาง เพื่อนเป็นไงเพื่อน ดันมาดิดันป้อมเลยเปล่า
เมื่อไหร่แม่จะอาบน้ำเนี่ย แต่เราจะยืนรออยู่เนี่ย เราเป็นเฮ้ย
เฮ้ยมันมีคนมาอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะของเราอะ โอ้โหมันแอบหลอย
มาครับดูดิ แต่จริง
จัดจ้านจริง ดันป้อมกลางเลยเพื่อนหลอยหา เรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่ง มาเพื่อนมาถอยมาเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน มาเพื่อนมาถอยมาถอยมา ขยับไปตรงกลางหน่อยเพื่อน อ้าวอย่างนี้ก็จบมีหลงมาหนึ่งตัวเพื่อนจัด
นี่เล่นตะบง
ไม่รู้หลุดมาจากไหนนะตรงกลาง สู้เทลได้ไหมเนี่ยเราสองคนเนี่ย อ้าวเก็บไป2คิว
คุณพ่อ
ฟาร์มเอาของก่อนนะ เอ๊ะทำไม ตรงบนมันไม่มีใครอยู่ไงทีมเราเนี่ยเพื่อน ใครคุมเลนบนเนี่ย ใครอยู่ข้างบน ไม่มีเลยเหรอ
ว่านั่นโทรศัพท์แล้วอีกแม่ครับ
เพื่อนข้างบนหน่อยข้างบนหน่อยเพื่อน
เบียร์นี่ชอบลกบ้านใช่ไหม เบียร์ลกบ้าน
ข้างบนหน่อยเพื่อนมาข้างบนเลย
บีบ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 วับวับวับ
เนี่ยอยู่ในพงหญ้าระวังนะเทล
วับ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 บีบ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 วับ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 บีบวับวับบีบวับวับ จะรอให้แม่อาบ
เทลมายังอ๋อเทลไปนู่นแล้ว
จะรอให้แม่อาบเสร็จแล้วเราจะยืนรอเฉย เรายืนเฉย
ไหวไหมไม่ไหวก็ถอยนะเทลไม่ต้อง บีบเข้าไป รอคีปก่อน3 คิวแล้วนะครับตอนนี้
นี่
กิซซี่กิซซี่
โคตรหนาวเลยอะ
เอาป้อมเลยเทลไป เอาป้อมเลยเอาป้อมบนก่อน น่าจะได้อยู่นะ ได้ไหมได้ไหม โอเคมา
ไฟช็อตนี่
ได้ป้อมบนนะเดี๋ยวเข้าตรงกลางกันรอแป๊บนึง
ไปเวลาโมโห
เราจะมาตรงกลางกันนั่นนะ เข้ากลางมาเลย บอกเลยนะคิตตี้แพทนี้นี่ เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวเนี้ย จะไม่เหมือนเดิมนะรู้สึกว่ามันจะเก่งขึ้น รอคลิปก่อนรอคลิปก่อนดันป้อมกลางไปด้วยเลยให้มัน วิเทลมาจากไหนเนี่ยตายแล้วอย่างนี้เทลก็ตายเลย จบเอา ว่าเราได้ไม่ได้นะเมื่อกี้ ไปกลางกลางมาเพื่อน ฟินิกไปไหนฟินิกเราต้องรวมตัวกัน ฟินิกขึ้นไปแล้วขึ้นไปเดินบนบ้างขึ้นบนเปล่า
หัวใจหมด อะไรเนี่ย ไม่ครับ
รอหน่อยเพื่อนรอก่อนนะ
นี่มาคุณพ่อเขาไม่ยอมซักผ้า
ตีแพทนี้บอกว่าเลยครับ เล่นดี
พ่อเขาไม่ยอม
ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเข้ามาแล้วดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ
ไม่ครับ ว่าก็แอบทำคลิปเราอีกแล้วเนาะ แอบทำคลิปเราอีก
ก็อย่าลืมนะครับ โอ้โหสวยครับเพื่อนสวย จบจบจบ
พ่อเขาทำคลิปเรา
จบไปอีกหนึ่ง คิตตี้กิฟฟี่กิฟฟี่
แล้วมันจะอยู่ช่องคลิปกับใครอ่ะ แล้วมันจะอยู่คลิปกับใครอ่ะ
ไปดันเลย
ใช่แล้วเราไม่อยู่ด้วย
เรามีคลิกตัวเดียวได้อยู่นะมา
เลย
สลีมมาดันเราสองตัวก็ดันได้พักพวก เหมือนเราจะโดนลุมเปล่าฝั่งนู้นน่ะ โหเลือดน้อยเลยเพื่อนขอไม่ไปนะ เดี๋ยวอยู่โดนกลางเดี๋ยวดันด้วยเดี๋ยวดันไปด้วยกันเลยเลนกลางเนี่ย หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือใครเข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
เอ๊ะ
อ้าว จบแล้วนะครับเกมนี้